ใครที่รู้ว่าลุลาเล่น surfskate เนี่ยก็จะรู้ว่าสเก็ตที่ลุลาเล่นเนี่ยเป็นสเก็ตเซิร์ฟธรรมดา แต่ว่ามันมีอยู่หนึ่งประเภทที่ลุลาอยากลองเล่นตั้งนานแล้ว นั่นก็คือ longboardskate นั่นเอง ยี่ห้อ Woody Press จากประเทศญี่ปุ่น EP นี้พิเศษนิดนึงก็คือลุลาอยากจะ paint ลายข้างหลังของ longboard เอง ที่ซื้อมานี่ยังเล่นไม่เป็นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเรา paint ให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวลุลาจะไปฝึกเล่นก่อน แล้วถ้ามันมีอีก EP หนึ่งที่เกี่ยวกับการเล่น longboard เป็น dancing เนี่ยโดยเฉพาะ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกัน งดงามมากทุกคน ไม่บุบสลายเลย ไม้นี่แบบอย่างเนียนเลยอะเอามาให้ชมกันว่า หน้าตาบอร์ดเป็นแบบนี้ ไปดูค่ะว่า custom line ของลุลาเนี่ยจะเป็นเทคนิคอะไรใช้สีอะไรแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ unbox ให้ดูก่อน เลขเข้ามาขายของแล้ว ขายอะไรดีวะ ขายตัว <laughs> จากตอนที่แล้วไปร้านเครื่องเขียนที่ชื่อว่ามีเดียมค่ะหูย แม่เจ้า เอาไป paint บอร์ดได้ไหมวะ ตั้งใจว่าจะ paint บอร์ดเองด้วยเทคนิคการ pourpainting เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปด้วยกัน เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ที่เกี่ยวข้องกับการถอดไอ้พวกแบบว่า truck นะ ก็เลยกลับมาหา <laughs> คุณครูคนที่สอนเราเล่นสเก็ตอีกทีนะคะ มายืมอุปกรณ์ พี่แชมป์คนดัง อันไหนอะเอาไหนก่อนนะ
ฮะ คือไออันเนี้ยเขาเรียกว่า
อ่ะ
skate tool ครับ เป็นอุปกรณ์เอาไว้ถอดแทบจะทุกอย่างของสเก็ต
skate tool นะคะ เพราะฉะนั้นคือถอด truck ถอดล้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขัดค่ะด้วยกระดาษทรายอ่ะมา
เวลาเราถอดเราต้องจำด้วยว่าเหมือนเราจะเรียงไว้ก็ได้ว่าเราถอดอันไหนอ็อกจากอะไร
เย ด นั่นน่ะคือสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือว่าถอดมาแล้วว่าใส่คืนยังไงวะ คราวนี้ ถึงเวลาที่เราจะต้องขัดแล้วแหละ จริงๆแล้วเรานี่มันคนใช้แรงงานชัดๆเลยเนี่ย ดูใช้แรงงานแล้วแบบดูถนัดอะออกง่ายนะเนี่ย โอ้ย เหงื่อแห้ง หยดเป็นเม็ดเลยอะ
เหงื่อลง
เขาเรียกว่าเป็นแบบหยาดเหงื่อและแรงงานของแท้ ดูดีอยู่นะ คือจะบอกว่าไม่ได้พูดว่าตัวเอง ทำถูกหรือคนอื่นทำผิดที่ทำอยู่เนี่ยก็มั่วๆทั้งนั้นอะถ้ามีใครที่รู้เยอะหรือรู้ดีกว่านี้ก็บอกแล้วกัน <laughs> กระดาษทรายละเอียดแต่กูเนี่ยแหละไม่ละเอียด <laughs> หยาบคายสุดๆผู้หญิงหยาบคายจริงใจนะ อาจจะฟังดูแบบโอ๊ยไม่อ่อนหวานวัดที่การกระทำดีกว่า อ่ะตอนนี้เตรียมหน้าไม้เรียบร้อยแปะ เทปข้างๆเรียบร้อยแล้วนะคะคือที่เลือกสีมามันจะมี7สีที่ร้านเขาพูดว่าถ้าเราใส่น้ำสีครึ่งหนึ่งน้ำยานี้ก็ต้องครึ่งหนึ่งด้วย น้ำยานี้เขาเรียกว่า flow improver นะคะเอาไว้ให้สีมันแบบมันมีความเหลวอะ
กังวลในการทำอันนี้ไหมคะ
ไม่กังวลเลยเพราะว่ามันเหมือนอาร์ตมันอย่าไปคิดเลยเยอะทำไปเถอะแล้วถ้าใครดูแล้วมันไม่สวยนะคะ <laughs> เรื่องของมึงค่ะ <laughs> เฮ้ย ไหลไปแล้ว โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะดึงอันนี้ออกนะคะ แต่คราวนี้มันมีอยู่อันหนึ่งที่อยากลอง มันก็คืออะคริลิกแหละ แต่มันเป็นผง เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไง น้ำยาทาเล็บ ไอ้น้ำยาล้างเล็บ ซึ่งเขาพูดว่าจะทำให้เป็นดวงดวง แต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหม ก็เลยอยากลอง ไม่เห็นเป็นเลยอะ หรือมีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำยาวิเศษของเรา ก็จะเป็นดวงดวงขึ้นนิดนึง พอได้อยู่
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่ลุผลงาน
คิดว่ายากกว่าที่คิด คือแบบว่าเอาจริงๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรในหัวมาก แล้วก็ไอ้พวกนี้มันน่าจะต้องใช้เหมือนประสบการณ์นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าทำผลแรกก็สนุกดี จริงๆ ตอนเราถ่ายมันก็คงไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นฝั่งนี้เท่าไหร่ ที่นั่งเพ้นท์มาอยู่หลายชั่วโมงนี่คือไว้ถ่ายรูปนะคะ งั้นโอเจรอแป๊บนึง เดี๋ยวจะได้เห็นว่าพอมันเสร็จแล้วหน้าตาเป็นไง
หลังจากที่ paint เรียบร้อย คราวนี้ลุลาเอากลับมาทำที่บ้านนะ แล้วก็ใส่แบบว่าพวกรายละเอียดเพิ่ม ก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างน่าพอใจ ลุลาจะเอา truck นะคะของเก่าที่เปลี่ยนล้อให้เป็นสีม่วงแล้วเนี่ย จะติดเข้าไป จะได้เห็นว่าตอนสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง นี่ อันนี้คือ truck ของเรา สีม่วงนะคะ longboard ความพิเศษของมันก็คือว่าหน้ากับหลังเนี่ยมันเหมือนกันค่ะ พอมันเหมือนกันปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ต้องมานั่งดูอะไรมาก หวังว่าจะใส่คืนถูกนะ เราติดตั้ง truck สองข้างเสร็จแล้วนะคะ และนี่คือหน้าตาของบอร์ดที่ลุลา paint ด้วยเทคนิคต่างๆนะคะ ที่เห็นกันไป ใครชอบอะไรแบบนี้ก็ทำตามได้เนอะช่วงนี้ก็หาอะไรทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอะไรสนุกๆเนี่ยมาแชร์กัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ